หญิงกำพร้า ในอดีตนานมาแล้ว มีหญิงสาวผู้หนึ่งชื่อบุญตา นางกำพร้ามารดาตั้งแต่อายุได้10 ขวบ บุญตาเป็นคนจิตใจดี ใจเย็น และชอบช่วยเหลือผู้อื่น โดยอุปนิสัยเช่นนี้ ทำให้หญิงสาวเป็นที่ชื่นชอบของทุกคนรอบตัวที่อยู่ใกล้นาง เว้นเสียก็แต่ภรรยาใหม่ของพ่อ ถึงแม้ว่าบุญตาจะเป็นที่ชื่นชอบของทุกคน แต่ลึกๆแล้ว ชีวิตของนางก็ไม่ได้มีความสุขอย่างที่ควรจะเป็น หลังจากที่แม่เสียได้ไม่นาน พ่อของบุญตาก็แต่งงานใหม่ ทำให้บุญตามีแม่เลี้ยงนับแต่นั้นมา ผู้เป็นแม่เลี้ยงนี้ บุญตาเรียกนางว่าน้าจัน เพราะนางบอกกับบุญตาว่า ห้ามเรียกนางว่าแม่เด็ดขาด นับตั้งแต่พ่อแต่งงานกับน้าจัน พ่อก็ไม่เคยสนใจบุญตาเลย พ่อหลงรักน้าจันมาก น้าจันว่าอย่างไรก็ว่าอย่างนั้น บุญตาถูกน้าจันดุด่าและใช้งานหนักมาโดยตลอด ทุกครั้งที่เห็นหน้าของบุญตา ทุกๆการกระทำของนาง จะถูกจับจ้องโดยแม่เลี้ยงของนางเสมอ นานวันเข้า จากคำดุด่าก็กลายเป็นทุบตี ผู้เป็นพ่อก็ไม่เคยสนใจใยดี ยังดีที่บุญตายังเหลือยายผู้ใจดีคอยปลอบใจอยู่ ทุกครั้งที่บุญตาถูกดุด่าหรือทุบตี นางก็จะวิ่งไปหายายที่อยู่อีกหมู่บ้านหนึ่ง ยายจะคอยสั่งสอนและหาข้าวปลาอาหารให้บุญตากินอยู่เสมอ เพราะน้าจันแม่เลี้ยงใจร้ายนั้น จะไม่ให้นางกินข้าว เวลาที่ถูกทุบตี เมื่อบุญตาเติบโตอายุได้20 ปี ยายผู้แก่ชราก็ล้มป่วยและตายลง ก่อนตาย ยายก็สั่งสอนบุญตาว่า หลานเอ๋ย ตั้งใจฟังและจดจำคำสั่งสอนของยายไว้ให้ดีนะลูก คำสอน5ประการนี้ หากเจ้าปฏิบัติตามได้ ย่อมเกิดผลดีต่อตัวเจ้าเอง ประการแรก เมื่อเจอผู้ที่ชอบโอ้อวด จงฟังเขาพูดให้จบ หากมีสิ่งใดไม่ถูกต้อง ก็ให้เก็บมันเอาไว้ แล้วจึงนำมาโต้แย้งภายหลัง ประการที่สอง อย่าพูดจารุนแรง หรือไม่สุภาพกับผู้ใด ประการที่สาม ไม่พูดโกหก ประการที่สี่ อย่าพยายามทำตัวให้เท่าเทียมกับผู้ที่เหนือเรา และถ้าเขาเป็นนาย ก็จงเชื่อฟังเขา และประการที่ห้า ไม่ว่าเจ้าจะไปที่ไหน หากพบผู้ที่จิตใจดี และยินดีที่จะสอน จงหยุดและเชื่อฟังเขาผู้นั้น บุญตารับคำและสัญญาว่าจะจดจำไว้ให้ขึ้นใจ และยายก็สิ้นใจตายในที่สุด บุญตาเศร้าใจเป็นอย่างมากที่ยายผู้บังเกิดเกล้าได้จากไป ต่อไปนี้นางก็ไม่เหลือใครแล้ว มีพ่อก็เหมือนไม่มี หลายวันต่อมา น้าจันก็ใช้ให้บุญตาไปหาบน้ำมาใส่ตุ่มให้เต็ม บุญตาก็ใช้เวลาเกือบทั้งวันในการหาบน้ำมาเทใส่ตุ่ม ซึ่งก็มีอยู่หลายตุ่มด้วยกัน แต่น้าจันผู้เป็นแม่เลี้ยงนั้นก็ไม่พอใจ หาว่านางทำงานล่าช้าบ้าง อู้งานบ้าง อ้าวอ้าวมัวแต่เดินอ้อยอิงอยู่อย่างนั้น เมื่อไหร่มันจะเต็มสักทีล่ะ ถ้าตะวันตกดินแล้ว น้ำยังไม่เต็มตุ่มแล้วก็ เอ็งไม่ต้องกินข้าว แต่แล้วก็เป็นจริงดังนั้น บุญตาก็ไม่ได้กินข้าวเย็นในที่สุด นางถูกแม่เลี้ยงด่าและทุบตีอีกเช่นเคย บุญตาได้แต่น้ำตาซึมและเดินออกมาจากบ้าน มานั่งเหม่อลอยใต้ต้นไม้ใหญ่ นางก็บ่นพึมพำว่า คิดถึงยายจัง ยายจ๋า บุญตาอยากไปหายาย หลานทนอยู่ที่นี่ต่อไปไม่ไหวแล้ว และนั่น บุญตาในวัย 20 ปี ทนต่อการกระทำนี้ไม่ได้อีกต่อไป ในขณะที่นางกำลังนั่งเหม่อลอยคิดอะไรต่างๆนานา ข้างๆกันนั้น เป็นรั้วบ้านที่กั้นบริเวณพื้นที่ของบ้าน ให้แยกออกจากถนน ซึ่งมีผู้คนเดินไปมาคับข้าง บุญตาหลับตาลง และนางก็ได้ยินเสียงเด็กๆ ที่วิ่งเล่นกันอยู่อีกฝั่งของรั้ว เด็กๆเหล่านั้นมีความสุขมาก วิ่งไล่หยอกล้อกัน และนี่เป็นสิ่งที่บุญตาไม่ได้สัมผัสอีกเลย นับตั้งแต่ที่แม่ของนางจากไป และพ่อของนางแต่งงานใหม่ ในที่สุด บุญตาในวัย 20 ปี ก็ตั้งใจอย่างมั่นเหมาะว่านางจะหนีออกจากบ้าน เพื่อไปแสวงหาโชคชะตาของตนเอง หลังจากที่คิดทบทวนดีแล้ว นางก็จัดเตรียมเสื้อผ้า2ชุด และเงินเพียงเล็กน้อย จับของทุกอย่างยัดใส่ห่อผ้า เพื่อเตรียมออกเดินทางในวันรุ่งขึ้นทันที ในรุ่งเช้า ก่อนที่พระอาทิตย์จะขึ้น บุญตาก็เดินทางไปที่บ้านของยายอีกครั้งหนึ่ง เพื่อกล่าวอำลาดวงวิญญาณของยาย และเมื่อนางเปิดประตูบ้านเข้าไป ก็ปรากฏเห็นยายนั่งยิ้มให้อยู่ นางไม่ได้ตาฝาดแน่ บุญตารีบเข้าไปกอดยาย แล้วยายก็พูดกับนางอีกว่า จำคำสอนของยาย5ประการไว้นะลูก จากนั้นยายก็หยิบข้าวต้มมัดในตะกร้าส่งให้กับบุญตา แล้วเอ่ยขึ้นอีกว่า รับนี่ไปสิลูก ต้องออกเดินทางไกล อาจจะทำให้หลานหิวเพราะความเหนื่อยล้า บุญตารับข้าวต้มนั้นมา แล้วเก็บมันเอาไว้ในห่อผ้า พอเงยหน้าขึ้นมาก็ปรากฏว่า ยายได้หายไปเสียแล้ว บุญตาน้ำตาไหลพูดว่า หลานรักยายที่สุดเลย หลานจะจำคำสั่งสอนของยายไว้ให้ดีนะจ๊ะ บุญตาออกเดินทางทันที หญิงสาวเดินรอนแรมมาตามทาง ครั้นล่วงมาหลายวัน ก็มาถึงเมืองใหญ่แห่งหนึ่ง เงินที่พกติดตัวมาด้วยนั้น ถูกใช้ไปจนเกือบจะหมดแล้ว หญิงสาวจึงตัดสินใจว่าจะหางานทำ ไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็ตาม เมื่อมองไปรอบๆ บุญตาก็เห็นหญิงวัยกลางคนผู้มั่งคั่ง ยืนอยู่หน้าร้าน ซึ่งเต็มไปด้วยผ้าไหมต่างๆหลายชนิด บุญตาไม่รอช้า นางก็เดินเข้าไปหาหญิงคนนั้น และพูดขึ้นว่า ข้ามีนามว่าบุญตา เดินทางมาจากเมืองทางใต้เพื่อมาหางานทำ ข้ายินดีทำงานทุกอย่าง ขอเพียงท่านให้ข้าตอบแทนกับข้า งานจะหนักเช่นไร ข้าก็ไม่เกี่ยงเจ้าค่ะ เมื่อบุญตาพูดจบ หญิงวัยกลางคนนั้นก็เงียบไป และไม่ได้ตอบอะไร แต่นางกลับมองบุญตาอยู่อย่างนั้น สีหน้าของนางดูครุ่นคิดอย่างหนัก จนบุญตาเริ่มใจเสีย และเกือบจะถอนใจไปหางานที่อื่น หญิงผู้นั้นก็ตอบว่า ได้สิ ข้ามีงานที่รอให้เจ้าทำอยู่ ตามมาสิ หญิงวัยกลางคนเอ่ย และเดินนำหน้าบุญตาออกไป ท่านหมายความว่า ท่านรับข้าทำงานแล้วใช่หรือไม่ หญิงสาวถามย้ำด้วยความดีใจ นางยิ้มหน้าบาน แล้ววิ่งตามหญิงวัยกลางคนนั้นไปทันที ไม่ใช่ข้า แต่เป็นคฤหาสน์ของนายข้า เมื่อวานนี้ที่คฤหาสน์ของนายข้าเพิ่งเลิกจ้างหญิงผู้หนึ่งไป ดังนั้นนายของข้าจึงต้องการคนที่จะมาทำงานแทน เจ้ายังเป็นสาวเป็นนาง ข้าเชื่อว่าเจ้าจะทำงานให้กับนายข้าได้ เมื่อได้ฟัง บุญตาก็ขอบคุณสำหรับคำแนะนำนี้ จากนั้นจึงออกเดินทางไปยังบ้านของนางเศรษฐี ท่าทางที่กระตือรือร้น และดูขยันขันแข็ง เมื่อนางเศรษฐีได้เห็นเข้า ก็ยินดีที่จะรับบุญตาเป็นเด็กรับใช้คนใหม่อย่างไม่ลังเล ให้นางทำหน้าที่ปรนนิบัติพัดวี นวดแขนนวดขา ประคับประคองนางเศรษฐีเวลาจะเดินทางด้วย บุญตาทำงานให้กับนางเศรษฐีด้วยความขยันขันแข็ง แม้งานจะหนักจนไม่มีเวลาพักผ่อน แต่ชีวิตของนางตอนนี้ก็นับได้ว่าเป็นสุขกว่าเมื่อก่อนอยู่หลายเท่า อยู่มาวันหนึ่งไม่นานหลังจากนั้น นางเศรษฐีก็มีเหตุให้ต้องออกเดินทาง เพื่อนำผ้าแพรไหมราคาสูงไปยังต่างเมือง และเมืองที่จะไปนี้ นางเศรษฐีก็ไม่เคยไปมาก่อน ขบวนสินค้าของนางเศรษฐีนั้นใหญ่โตมาก มากมายไปด้วยค่ารับใช้ผู้คุ้มกัน อูฐและลามากกว่า100ตัว เพื่อขนสินค้า นักดนตรีสร้างความบันเทิงระหว่างทางก็ยังมีติดตามไปด้วย เพราะนางเศรษฐีชอบความรื่นเริง บุญตาเองก็ได้รับอนุญาตให้ออกเดินทางร่วมกับขบวนสินค้าในครั้งนี้ด้วย พวกเขาออกเดินทางมาหลายวัน จนกระทั่งพวกเขาเข้าสู่ดินแดนแห้งแล้งเหมือนทะเลทราย พื้นที่โดยรอบถูกปกคลุมไปด้วยฝุ่นและความร้อน เหล่าผู้คนในขบวนต่างก็ดื่มกินน้ำที่บรรทุกมาจนใกล้จะหมดเต็มที พวกเขากำลังจะมีปัญหา และแน่นอนว่าขบวนสินค้าที่มีผู้คนมากมายขนาดนี้ หากไม่สามารถหาแหล่งน้ำเจอ พวกเขาอาจจะต้องตายกันหมด แต่แล้วโชคก็เข้าข้าง หลังจากรอนแรมในพื้นดินทรายที่แห้งแล้งมาหลายวัน ในที่สุดพวกเขาก็มาถึงหมู่บ้านแห่งหนึ่ง นางเศรษฐีพูดกับพวกชาวบ้านว่า พวกข้าเป็นคนค้าขาย กำลังเดินทางไปยังเมืองที่ห่างออกไป ตอนนี้พวกข้ากำลังตกที่นั่งลำบาก ต้องการน้ำเพื่อดื่มกิน ขอพวกท่านได้โปรด แบ่งปันน้ำดื่มกินให้แก่พวกข้าด้วยเถิด นางเศรษฐีพูดขอร้องกับชายชราหนวดเครายาวคนหนึ่ง ที่เดินออกมาจากกลุ่มชาวบ้าน เมื่อเห็นขบวนสินค้ามาถึง แต่เพราะจำนวนผู้คนมากเกินไป ทำให้ทุกคนในหมู่บ้านเป็นกังวล เพราะกลัวคนเหล่านี้จะมาแย่งน้ำ พวกเขาไม่ได้อยากแล้งน้ำใจ แต่ลำพังแค่พวกเขาก็มีน้ำดื่มกินไม่เพียงพออยู่แล้ว ดังนั้นชายชราจึงไม่ตอบรับในคำขอของนางเศรษฐี นางเศรษฐีก็ยื่นข้อเสนออีกว่า พื้นดินแห้งแล้งแห่งนี้ ข้าเดาว่าพวกท่านคงไม่ได้กินเนื้อสัตว์ดีๆ พวกข้ายินดีที่จะแบ่งปันให้พวกท่าน หากว่าพวกท่านจะยินยอมแบ่งปันน้ำให้กับพวกข้า นางเศรษฐียังคงโน้มน้าวต่อ แน่นอนว่าการใช้ชีวิตในพื้นดินแห้งแล้ง นอกจากแหล่งน้ำที่มีจำกัด อาหารต่างๆก็ยังมีจำกัดด้วย พวกเขานำเนื้อตากแห้งเหล่านี้มาแลกกับน้ำ ก็ไม่แน่ว่าฝั่งของชาวบ้านอาจจะยินยอม แต่เหล่าชาวบ้านทั้งหมดกลับมองหน้ากันอย่างช่วยไม่ได้ และไม่พูดอะไร ในที่สุดชายชราคราวยาวก็ตอบว่า จริงอยู่ที่ท่านกล่าวเช่นนั้น แต่พวกเราชาวบ้านก็ไม่มีน้ำแบ่งปันให้ท่านหรอก อันที่จริงที่แห่งนี้ถึงจะเป็นพื้นดินแห้งแล้ง แต่ว่าก็ยังคงมีแหล่งน้ำ ห่างออกไปทางทิศตะวันออกของหมู่บ้านนี้มีบ่อน้ำ ซึ่งอดีตกษัตริย์ผู้หนึ่งเคยเดินทางผ่านมา และได้สร้างเอาไว้ ซึ่งมีอายุมากกว่าหลายชั่วคน น้ำที่ผุดออกมาจากบ่อนั้นไม่มีวันหมด เพียงแต่พื้นดินทางเข้าโดยรอบ ถูกปกคลุมไปด้วยหินก้อนใหญ่และหนัก นอกจากนี้ยังมีขั้นบันไดลึกลงไป เหล่าชาวบ้านที่เคยไป ไม่เคยมีใครได้กลับออกมา เพื่อหลีกเลี่ยงการสูญเสียคนที่รักไป พวกเราจึงไม่มีใครกล้าเข้าไปในที่แห่งนั้นอีก พวกท่านมากันหลายคน ลองส่งคนไปตักน้ำณที่แห่งนั้นดูสิ ไม่แน่ว่าอาจจะได้น้ำมาดื่มกินก็เป็นได้ เหล่าคนใช้ของนางเศรษฐีได้ยินว่าไม่มีใครรอดชีวิตออกมาสักคน ก็พากันตกใจกลัว และไม่อยากลงไปตักน้ำในที่แห่งนั้น และนางเศรษฐีเองก็ไม่อยากสูญเสียข้ารับใช้ที่ซื่อสัตย์ไป นางจึงยืนครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง จากนั้นนางก็หันไปหาบุญตาที่ยืนอยู่ด้านหลัง และเอ่ยออกมาว่า มีสุภาษิตหนึ่งกล่าวไว้ว่า ไม่มีใครไว้ใจได้ จนกว่าเขาจะถูกลองใจ บุญตา เจ้าเป็นเด็กรับใช้คนใหม่ที่เพิ่งเข้ามา เช่นนั้น เจ้าจะยินยอมไปเอาน้ำจากบ่อนั้นมาให้ข้าหรือไม่ เมื่อบุญตาได้ฟังคำที่นางเศรษฐีเอ่ยออกมา ทันใดนั้นคำสอนของยายก็ปรากฏขึ้นในหัวของนางเช่นกันว่า อย่าพยายามทำตัวให้เท่าเทียมกับผู้ที่เหนือกว่าเรา และเมื่อเขาเป็นนาย ก็จงให้เชื่อฟังเขา ดังนั้นบุญตาจึงตอบตกลงทันที ข้ายินดีไปตักน้ำในบ่อนั้นเจ้าค่ะ และถึงแม้ว่านางเศรษฐีจะไม่ขอร้อง บุญตาก็ตั้งใจว่าจะเป็นผู้ที่เสียสละไปเอง เพราะทุกคนต่างก็มีครอบครัวที่ต้องดูแล มีเพียงนางเองที่ตัวคนเดียว ดังนั้นด้วยจิตใจที่แน่วแน่ นางจึงพร้อมที่จะออกเดินทาง ไปตักน้ำจากบ่อทางทิศตะวันออก และด้วยความช่วยเหลือของชาวบ้านและคนอื่นๆ บุญตาจึงติดภาชนะทองสำริดขนาดใหญ่2ใบไว้กับลาตัวหนึ่ง และอีก2ใบที่เล็กกว่า ทูนไว้บนหัวของตน นางเดินทางโดยมีชาวบ้านเป็นผู้นำ ในเวลาไม่นานนัก พวกเขาก็มาถึงจุดที่มีต้นไม้ใหญ่สูงตระหง่าน เหนือดินแดนที่แห้งแล้ง ภายใต้ร่มเงาของต้นไม้ มีซากของสิ่งปลูกสร้างที่เริ่มผุพัง เหล่าชาวบ้านมาส่งบุญตาเพียงเท่านี้ จากนั้นก็เดินทางกลับ ดังนั้นหนทางต่อจากนี้จึงมีเพียงบุญตาและลาตัวหนึ่งเท่านั้น บุญตาผูกลาเอาไว้ที่ใต้ต้นไม้ใหญ่ นางยกภาชนะทูนบนหัวและบ่า หลังจากเดินสำรวจไม่นาน ก็พบช่องเปิดของบ่อน้ำ มีทางเดินลงบันได ซึ่งทอดลงไปในความมืด ขั้นบันไดเป็นแผ่นหิน เมื่อโดนกับแสงแดดและแสงจันทร์ ก็จะส่องแสงระยิบระยับ บุญตาอาศัยความสว่างเพียงเล็กน้อยนี้ ในการนำทางเพื่อเดินลงไปยังก้นบ่อ ทุกอย่างเงียบมาก แม้แต่เสียงเท้าเปล่าของตนบนทางเท้า ก็ดูเหมือนจะปลุกเสียงสะท้อนในสถานที่เปลี่ยวนั้น ขณะที่กำลังเดินลงบันไดอย่างระมัดระวัง ภาชนะใบหนึ่งที่นางถือลื่นตกลงจากบ่า และกลิ้งลงไปตามขั้นบันได มันส่งเสียงดังมากจนนางสะดุ้งโหยง และเมื่อเสียงนั้นหายไป ทุกอย่างก็ถูกแทนที่ด้วยความเงียบอีกครั้ง เงียบจนบุญตาได้ยินเสียงเต้นของหัวใจตนเอง ในใจของนางเริ่มมีความหวาดกลัว แต่ทว่านางก็ยังคงเดินต่อไป และผลของความกล้าหาญอดทน ก็ทำให้นางมาถึงแอ่งน้ำ และเมื่อมองไปรอบๆ กลับไม่ได้มีแค่แอ่งน้ำเพียงแอ่งเดียว แต่มีหลายสิบแอ่ง แอ่งน้ำทุกแอ่งจะมีตาน้ำผุดออกมา และไหลร่วมกันเกิดเป็นลำธารสายเล็กๆ ไหลไปสู่พื้นที่ที่ต่ำกว่า หญิงสาวค่อยๆนั่งลง นางวางหม้อสำริดใบหนึ่งลง และรีบใช้อีกใบตักน้ำใส่อย่างไม่รอช้า และเมื่อน้ำเต็มหม้อทั้งหมด นางก็ยกมันขึ้นบ่า แต่ด้วยน้ำหนักที่มาก ทำให้นางเดินได้ยากลำบากกว่าตอนแรก ทั้งยังต้องเดินขึ้นบันไดอีก หญิงสาวถอนหายใจเฮือกหนึ่ง และก้าวขาต่อไปทันที ทันใดนั้นเอง ก็รู้สึกมีอะไรบางอย่างเคลื่อนไหวเหนือตน และเมื่อนางมองขึ้นไป ก็เห็นงูใหญ่แผ่พังพานอยู่บนบันได ลำตัวของมันกำลังกอดรัดกระดูกมนุษย์ที่น่าสะพรึงเอาไว้แน่น และเงาตรงผนังที่สะท้อนกับแสงแดดนั้น มันทำให้ดูน่ากลัวมากขึ้น งูใหญ่ตนนั้นพูดขึ้นว่า โอ้ แม่สาวน้อย เจ้ากล้ามากนะที่เข้ามาณที่แห่งนี้ เจ้าดูนี่สิ นี่คือกระดูกภรรยาที่สวยงามของข้า เจ้าว่านางสวยหรือไม่ งูใหญ่พูดออกมา น้ำเสียงและสีหน้าของมันดูเจ็บปวด ไม่เหมือนกับความกลัวจากรูปลักษณ์ภายนอกที่นางได้เห็น งูตัวนี้เป็นงูที่เฝ้าตาน้ำ มีชีวิตอยู่มานานหลายชั่วอายุคน งูตัวนี้สูญเสียภรรยาอันเป็นที่รัก ภรรยาของมันเป็นมนุษย์ ซึ่งเสียชีวิตไปด้วยโรคชรา ถึงมันจะมีพลังวิเศษมากมาย แต่ก็ไม่อาจที่จะทำให้นางฟื้นคืนชีพได้ เพราะคนกับงูจะอยู่ร่วมกันตลอดชีวิตได้อย่างไร และเพราะความเสียใจ มันจึงกอดรัดร่างภรรยาเอาไว้ไม่ห่าง แม้ว่าร่างนั้นจะเน่าเปื่อยเหลือเพียงแค่กระดูก และแน่นอนว่าบุญตาไม่รู้เรื่องนี้ และนางก็กลัวงูมาก แต่ทันใดนั้นคำสอนของยายก็โผล่เข้ามาในความคิดของนางอีกว่า อย่าพูดจารุนแรงหรือไม่สุภาพกับผู้ใด คิดได้ดังนั้น บุญตาจึงตอบงูใหญ่กลับไปว่า แน่นอน ข้าสัมผัสได้ถึงความรักที่ท่านมีต่อภรรยาผู้ล่วงลับ แต่ข้ามั่นใจว่านางจะต้องเป็นสตรีที่งดงามมากเป็นแน่ เมื่อหญิงสาวเอ่ยออกไป งูใหญ่ที่ดุร้ายน่ากลัวก็หัวเราะขึ้น มันเอ่ยตอบบุญตาว่า เจ้าช่างมีตาและมีแววอะไรเช่นนี้ จริงอยู่ที่ว่าภรรยาของข้าทั้งสวยงามและจิตใจดี แต่เจ้าไม่เคยเห็นนางมาก่อน เจ้าจะรู้ได้อย่างไรว่านางงดงาม เจ้าโกหกข้า เพราะอยากให้ข้าปล่อยเจ้าไปเท่านั้นใช่หรือไม่ หญิงสาวอึ้งไปครู่หนึ่ง แต่นางก็นึกคำของยายขึ้นมาได้อีก จึงเอ่ยต่อไปว่า เราย่อมต้องเคารพพื้นที่ส่วนตัวของกันและกัน ทุกสรรพสิ่งบนโลกใบนี้ ล้วนแล้วแต่มีความงดงามในแบบของตนเอง ภรรยาที่ท่านตกหลุมรักเพียงนี้ แม้ว่านางจะเหลือเพียงแค่เถ้ากระดูก ความรักที่ท่านมีต่อนางก็ยังคงไม่แปรเปลี่ยน ยายของข้าเคยสอนเอาไว้ว่า หนึ่งสิ่งที่ทำให้ผู้คนเกิดความรักและอาลัยได้นั้น ไม่ใช่แค่หน้าตาและรูปลักษณ์ภายนอก แต่คือจิตใจและความสัตย์จริง ความหมายของข้าก็คือ จิตใจที่งดงามของนางต่างหาก ที่ทำให้ท่านตกหลุมรักนาง และยังรักนางแม้นางจะจากไปแล้ว เมื่อได้ฟังจบ งูใหญ่ที่น่ากลัวก็หัวเราะขึ้นมาอีกครั้ง ครั้งนี้มันไม่ได้หัวเราะเฉกเช่นเมื่อครั้งแรก แต่มันมีน้ำตาไหลออกมาด้วย โอ้ แม่สาวน้อย เจ้าช่างฉลาด อย่างน้อยคำพูดสวยหรูของเจ้า ก็ทำให้ข้าพึงพอใจ ไม่ได้ดูถูกว่านางเป็นเพียงกระดูกแห้งๆชิ้นหนึ่ง เฉกเช่นพวกเจ้ามนุษย์ที่เข้ามาก่อนหน้านี้ ว่ากันว่าคนที่เชื่อฟังคำสอนและสิ่งดีๆ ย่อมไม่ใช่ผู้ที่คิดร้ายต่อใคร เอาละ ข้าจะช่วยเจ้าเอง พูดจบ งูใหญ่ก็วางกระดูกไว้ที่แท่นหินอย่างทนุถนอม มันเลื้อยเข้ามาหาบุญตา แล้วคว้าเอาภาชนะทองเหลืองขนาดใหญ่มาคาบถือเองทั้งหมด และให้บุญตาขึ้นขี่หลังมัน และเลื้อยขึ้นไปส่งนางที่ปากบ่อ และเมื่อถึงปากบ่อแล้ว งูใหญ่ก็มองหน้าหญิงสาวอีกครั้ง มันทำสีหน้าครุ่นคิดอย่างชั่งใจ ก่อนจะพูดออกมาว่า เอาละ ในเมื่อข้าได้ช่วยให้เจ้ามีน้ำดื่มกินแล้ว แต่ข้าจะให้พรแก่เจ้าหนึ่งอย่าง ว่ามาสิว่าเจ้าต้องการสิ่งใด หญิงสาวได้ยินดังนั้นก็นิ่งเงียบ จากนั้นงูใหญ่ก็พูดขึ้นอีกว่า ดูท่าแล้ว เจ้าน่าจะเป็นเด็กรับใช้ เจ้าไม่อยากมีชีวิตที่สุขสบายหรือ หากเจ้าต้องการ ข้าสามารถบอกที่ซ่อนสมบัติของกษัตริย์ที่ตายแล้วแก่เจ้าได้ บุญตาเมื่อได้ฟังแทนที่จะดีใจ แต่นางกลับรู้สึกกลัวอย่างบอกไม่ถูก นางส่ายหน้าทันที ไม่อยากพูดถึงเรื่องสมบัติที่ฝังเอาไว้ ข้าขอขอบคุณในความกรุณาของท่าน แต่สิ่งเดียวที่ข้าต้องการ หากว่าท่านจะบันดาลให้นั้นก็คือ ข้าอยากให้ท่านเปิดแท่นหิน เพื่อให้น้ำในลำธารนี้ไหลไปสู่หมู่บ้าน ให้ชาวบ้านเหล่านั้นได้มีน้ำเอาไว้ใช้ดื่มกิน งูใหญ่หัวเราะแผ่พังพานออกมา ใบหน้าที่ดูโหดเหี้ยมนั้น เผยรอยยิ้มออกมา และทันใดนั้นก็มีแสงสว่างวาบ และลมพัดโหมแรง จนบุญตาต้องเอามือไปจับกิ่งไม้ไว้ เพื่อยึดตัวเองไม่ให้ล้ม และเมื่อทุกอย่างสงบลง ก็มีเสียงพูดขึ้นว่า ฮึฮึ ได้สิ คำขอของเจ้าประสบผลสำเร็จแล้ว แต่นี้ต่อไป ชาวบ้านจะไม่ขาดแคลนน้ำดื่มอีกแล้ว เสียงพูดที่ดังขึ้น ไม่ใช่เสียงของงูใหญ่ดุดันและน่ากลัว แต่กลับเป็นเสียงของชายวัยกลางคนผู้หนึ่ง บุญตารีบหันไปมองทันทีที่แสงสว่างวาบหายไป และเบื้องหน้าของนางก็ปรากฏร่างของชายผู้หนึ่ง สวมใส่อาภรณ์ชั้นดี ข้างกายของเขายังมีสตรีวัยกลางคน พร้อมด้วยบรรดาคนอื่นๆ ที่หมอบกราบปรากฏตัวอยู่ด้วย พวกข้าต้องขอบใจเจ้าแม่สาวน้อย พวกข้าถูกสาปให้ติดอยู่ที่นี่หลายชั่วอายุคน นับตั้งแต่ที่ข้าให้เหล่าทหารมาขุดบ่อน้ำ เพื่อให้ชาวบ้านที่นี่ได้มีน้ำเอาไว้ใช้ แต่ข้ากลับถูกคำสาปของงูใหญ่ที่คอยดูแลตาน้ำแห่งนี้ ข้า ภรรยาของข้า รวมถึงข้ารับใช้คนอื่นๆ จึงถูกขังเอาไว้ในที่แห่งนี้ เพื่อเฝ้าไม่ให้ผู้ใดย่างกายเข้ามาได้ บุญตาอึ้งไปครู่หนึ่ง นางคาดไม่ถึงเลยจริงๆ ว่าคนตรงหน้าของนางคือกษัตริย์ ที่เคยมาขุดตาน้ำแห่งนี้ ที่เหล่าชาวบ้านบอกเอาไว้ก่อนหน้า วิธีแก้คำสาปก็คือ ผู้ที่จิตใจดีและไม่โลภมาก ถึงจะทำให้คำสาปถูกถอน ทางด้านของนางเศรษฐีและชาวบ้าน ก็ยินดีที่เห็นบุญตากลับมาอย่างปลอดภัย ทั้งยังประหลาดใจอีกด้วย เมื่อได้เห็นว่านางไม่ได้กลับออกมาคนเดียว นอกจากนั้นลำธารที่เคยแห้งเหือดไป ก็มีสายน้ำไหลผ่านอีกครั้ง ไม่มีสิ่งใดน่ายินดีไปมากกว่านี้อีกแล้ว กษัตริย์นั้นชื่นชอบในความฉลาด เสียสละ ซื่อสัตย์ และพูดความจริงของบุญตามาก จึงขอนำบุญตามาจากนางเศรษฐี เพื่อกลับไปยังพระราชวังด้วย และแต่งตั้งให้นางเป็นลูกสาวบุญธรรมของตนทันที เพราะพระองค์ไม่มีลูก ถ้าหากได้บุญตามาเป็นลูกสาว บ้านเมืองคงจะเจริญรุ่งเรืองเป็นแน่1 ปีผ่านไป บุญตาก็อยู่ในวังอย่างมีความสุข และนางก็อยากกลับไปเยี่ยมพ่อผู้บังเกิดเกล้าที่บ้านหลังเก่า แต่พอไปถึงก็ทำให้นางต้องเศร้าใจ เพราะทราบข่าวจากชาวบ้านว่า พ่อของนางนั้นได้ป่วยและล้มหายตายจากไปแล้ว ส่วนน้าจันผู้เป็นแม่เลี้ยง ก็เป็นบ้าเดินระหกระเหินไปทั่วบ้านทั่วเมือง ซึ่งตอนนี้ก็ไม่รู้ไปอยู่ที่ใด บุญตานั้นเสียใจมากที่ได้ทราบข่าวอันน่าเศร้าเช่นนี้ ถึงแม้นางจะเคยถูกกระทำให้เจ็บช้ำน้ำใจมาโดยตลอด แต่นางก็ไม่เคยโกรธแค้น และไม่อยากให้ทุกคนมีจุดจบเช่นนี้ เมื่อนางกลับไปถึงวัง นางก็ทำบุญตักบาตร อุทิศบุญกุศลให้พ่อและยายที่จากไป และก็ขออโหสิกรรมแก่น้าจันด้วย และนับแต่นั้นมา นางก็อยู่ในวังกับพ่อแม่บุญธรรมของนางในวังอย่างมีความสุขสืบไป
ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องพาเพลินด้วยนะคะ ขอบพระคุณที่ติดตามรับฟังค่ะ